โรงเรียนบ้านโนนคูณ ตั้งอยู่เลขที่ 74 หมู่ที่ 10 บ้านโนนคูณ ตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 โรงเรียนบ้านโนนคูณก่อตั้งเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2514 มีนายเนีย ปัญญาว่อง เป็นครูคนแรก จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนายชาญณรงค์ ชำนาญกิจ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 12 คน ปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 159 คน ปรัชญาของโรงเรียน เลิศคุณธรรม นำวินัย ใฝ่ศึกษา อัตลักษณ์ของโรงเรียน อ่านออก 100% เอกลักษณ์ของโรงเรียน กีฬาวอลเลย์บอล โรงเรียนบ้านโนนคูณได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการ หน่วยงานเอกชน และชุมชน และได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานเข้าศึกษาที่โรงเรียนแห่งนี้ จากทั้งหมด 25 หมู่บ้าน ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ เป็นโรงเรียนต้นแบบ BBL ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 เป็นโรงเรียนนำร่อง ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนผ่านการประเมินสมศ.รอบที่ 4 เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีวิธีปฏิบัติเป็นเลิศระดับประเทศ ผลงานความเป็นเลิศด้านวิชาการและกีฬา มีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศตั้งแต่ปีการศึกษา 2549 ถึงปีการศึกษา 2561 ชนะเลิศกีฬาวอลเลย์บอลกลุ่มพื้นที่บ้านแท่น 1 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 ถึงปีพุทธศักราช 2561 ชนะเลิศกีฬาวอลเลย์บอลรายการวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอล ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รอบคัดเลือกจังหวัดชัยภูมิ ปีพุทธศักราช 2560 และรองชนะเลิศรายการวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผลงานเด่นประจำปี 2564 และปี 2565 นำเสนอโรงเรียนคุณภาพชุมชน จิ๋วแต่แจ๋ว รายการพุธเช้าข่าวสพฐ ออกอากาศเมื่อวันพุธที่ 28 เมษายน 2564 ชนะเลิศประเภทบทความยอดเยี่ยมการประกวดกิจกรรม The Next Generation Astronomer ประจำปี 2564 โดยบริษัทกล้องดูดาวประเทศไทย จำกัด ชนะเลิศกิจกรรมการประกวดคลิปวิดีโอสั้นในหัวข้อ เด็กไทยยุคใหม่ รักได้ รักเป็น ปลอดภัยไกลโควิด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ชนะเลิศการประกวดคัดลายมือนักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ประจำปีงบประมาณ 2564 และผลงานทางวิชาการด้านอื่นๆ
สดใสตลอดไปบ้านโนนคูณ